สวัสดีครับพี่น้องปอกไปสุภูทุกคนที่กำลังช่างอ้อม Official ครับสวัสดีพี่น้องฟังแล้ว พบกันวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเอาบุญข้าวสากครับ ไปครับผมพาเบิ้ง บุญข้าวสากเฮ็ดจังใด ประเพณีอีสานครับประเพณีอีสานบ้านเฮา บุญข้าวสากเฮ็ดจังใดครับไปผมพาไปเบิ้ง
มันบ่จ้า
บุญข้าวสากครับพี่น้องบุญข้าวสาก
พอย้ายซื้อขาดย้ายดอก
อืม ไปพี่น้องพาไปย้ายข้าวสากครับ
ยังย้ายหมู
อ่าบุญข้าวสากครับพี่น้องประเพณีอีสาน บุญเดือนสิบเอาป้าแล้วเหรอครับ
เออ เอาคนมาบ่เป็น
บุญนะครับบุญเดือนสิบ
ไปมา
บุญเดือนสิบก็คือพูดง่ายๆศาสตร์ไทยศาสตร์จีนนี่แหละครับเขาประดับดินคือกันครับอันนี้ก็แต่ เพิ่นจะเอิ้นบุญข้าวสากครับ บุญข้าวสาก นะครับพี่น้องบุญข้าวสากก็คือ คือ หาอาหาร หวานข้าวนะครับอย่าง มาวางให้ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษล่วงลับไปแล้วครับพี่น้อง แต่ความหมายอย่างไรผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปศึกษาไปหาถามมา บอกพี่บอกน้องนะครับนี่คือการย้ายข้าวกยาศาสตร์ครับเขาก็จะเอิญปู่ย่าตายายญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วนี่แหละครับ มาอยู่มากินมาเอาไป นะครับ
อย่าลูกอย่ารถรถค่ะรถ
ไปอยู่ไปกินหรอก แล้วหรอครับ แล้วหรอบ่ โอ้นี่ครับคือบุญข้าวสาก อ่าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ได้ครับจะพาไปย้ายข้าวสากพี่น้อง เรียบครับ ข้าวหวานข้าวนี่แหละครับ บุญข้าวสากประเพณีอีสานครับพี่น้อง หนึ่งปีมีครั้งเดียวเฉพาะวันออกพรรษาแต่ก่อนพรรษาครับก็คือ บุญเดือนสิบนะครับ เป็นวันพระจำอะไรนาทีสิบห้าค่ำมั้งครับ สิบ สิบห้าค่ำเดือนสิบนี่แหละครับพี่น้อง เป็นบุญข้าวสากบุญข้าวสากคือเป็นบุญสุดท้ายของ เดือนเดือนสิบหรือว่าของเขาพรรษาแหละครับเพราะว่าบุญเขาประดับดินกันมีแหละครับศาสตร์ไทยกันมาเลยครับ นี่คือการ นี่ครับพา พี่น้องมาเบิ้งครับพาพี่น้องมาเบิ้ง มาเอาบุญข้าวสากนำกันครับพี่น้องครับนี่ละนั่น
น้ำก้นน้ำว่า
นี่แหละ อ่าบุญเดือนสิบ
กินไหมคะไอ้แม่อยู่หันไหม ไม่ปักของหันไหม
มาพี่น้องมาบุญเดือนสิบผมพาเบิ้ง นี่แหละครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งกดการแจ้งเตือนกันเด้อก็คือการไม่ถึงว่าห่อเขา
อันนี้พระเขายาย
ห่อกับเขากับน้ำ นะครับ มา
นั่งลง
เอาโอ้ยข่อยกันตาข่อยเลี้ยงนี่เนาะ
มีหมาก โอ้แล้วตูดมันนะครับ แล้วมีเรามีหยัง
บ่ได้นี่ยาย
พร้อมพี่น้อง
จะบอกหลานนั่งลง
เพราะว่า
ยังนั่งลงบ่ได้
เอาจะเป้าก็เป้า
ผู้ล่วงลับไปแล้วครับพี่น้องกับเขาก็แล้วแต่หมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังใส่ครับ
จานยุ่งหาด
หรือว่า คน ล่วงลับไปแล้วเฮ็ดลับไปแล้วเพิ่นมัก แบบใดก็เฮ็ดหน้าครับ เป็นการ
เป็นพระพุทธหาดเจ้าของตัวใจ
มา ปู่ย่าตายายยังลับไปแล้วทั้งหมดครับ รับบุญกุศลก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับนี่แหละครับกระผมพาเบิ่งครับคือการย้ายข้าวสากพี่น้องบุญข้าวสาก เขาที่ห่อมาคือกันเมื่อถึงเวลาเพิ่นก็มาเฮ็ดนี่แหละครับ พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ด มันแล้วแต่ประเพณีละหมู่บ้านครับจังเป็นทั้งบ้านผมเนี่ยเขาเรียกศาสตร์ไทยครับ
แล้วค่อยมาเอาเด้อทำไม
ศาสตร์ไทย
ตัวมาเนี่ย
พอแล้ว
ครับ
มาเอามาหาความกันเอาพอ
เอากระเจียวไปเลยบ่ได้จ้ะ
ไปเลยได้อยู่ไปนี่ละ ที่ได้ไปน้ำเขา
ขนมข้าวต้มนี่แหละครับคือแหล่งขบุญ
ตัวไป
ข้าวสากนะครับ
ทางทางมาขอตาพวัง
มีหยังอะเฮ็ดมาใส่ครับมีหยังก็เฮ็ดมาใส่กันนอกข้าวต้มอาหารหวานข้าวลาบก้อยนี่นะครับพี่น้อง มา
เที่ยวรถออกจากบ้านกันเชิญ เชิญโยจากบ้านเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูครับพี่น้อง พาไปเดินเบิ้ง ครับ ประมาณนี้ครับก็จะมาวางไว้ข้างทางพี่น้อง วางไว้ข้างทางเรียกปู่ย่าตายายมากินคือ ประเพณีสืบเนื่องครับ เชื่อ มือนี้ เป็นมือบุญกับตาคือน้องปู่ย่าตายายลงมาเอาบุญเอาหยังนำลูกนำหลานครับ มาอยู่มากินน้ำลูกน้ำหลาน เป็นประเพณีเราขานสืบต่อมาทำมา แต่ปู่ย่าตายายพุ่นละครับ ครับ มีลาบมีต้มมีขนมนี่แหละครับ แล้วแต่แต่ละบ้านกันมาก็คือมีหมากพลู ผลไม้ครับ นี่ครับพี่น้องเขาย้ายกันทีละบางคนก็แกะห่อหนึ่งแล้วตั้งชั้นไว้เรียกปู่ย่าตายายมาเอาครับ มาห่อมาเอาไปกินอีก ภพหนึ่งคือนึงว่าเนาะพี่น้อง การเคารพบูชาระลึกถึงบุญคุณ ปู่ย่าตายายพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว นะครับที่ ก็ให้อยู่ได้อยู่ได้กินครับหนึ่งปีครั้งเดียวบุญเดือนสิบนะครับบุญข้าวสาก นะครับประเพณีอีสานบ้านเฮาจะ ครับ ไปใส่ นี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับมื้อนี้มาเอาบุญข้าวสากนำกันพี่น้อง มาให้ มาทำคลิปให้พี่น้องได้เห็นครับบุญประเพณีอีสานบ้านเฮา ครับบุญข้าวสากเขาเฮ็ดกันจังไดครับ ประเพณีนะครับ ให้รู้ให้เบิ่ง นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ